สบายดีป้าลุง มื้อนี้มาเลาะเบิ่งนาเด้อจ้า ดำนาแล้วแล้วสาวนอมกะมาเลาะเบิ่งนา ขายเครื่อง แม่แลเฝ้าฮ้านให้ท่า สาวนอมก็มาเลาะเบิ่งนาว่า นาสิเป็นแนวใดพี่น้อง มาเบิ่งไปนำกันเลยเด้อจ้า ว่าฮอดไสแล้ว งามแล้วบ่ คืนคุบนาของนาสาวนอมดำ เบิ่งไปนำกันเลยเด้อจ้า พี่น้อง เด้ งามแล้ว เริ่มงามแล้ว <coughs> จะได้ซื้อปุ๋ยมาใส่แล้ว ดำนา มาซ้ำแน่พี่น้องเอ้ย สาวนอมเฮาก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มื้อดำบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย เมื่อย มื้อใดก็เมื่อย เมื่อยแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปเลย ถ่ายตอนข้าวงามให้เบิ่งเลยเด้อจ้า สาวนอม อันนี้ก็แม่นสาวนอมดำเด้อ ขึ้นไปหัวเทิงพุ้นนะพี่น้อง เป็นแถวไปแถวมัน อันนี้ก็คือคะน้า สามนาได้สองสามมัด อันนี้ก็เจ้าหากะดำหากะแล้ว อันนี้นาพี่น้องเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวนอมดำก่อนเด้ อันนี้สาวนอมดำก่อนก็ประมาณนี้แหละ งาม นาสาวนอมเนี่ย <laughs> นางามๆ นี่ ตั้งๆ นี่ สาวนอมดำกกข้าวสิตั้งเด้อ สาวนอมดำข้าวบ่ได้ดำนอนเด้อ กกข้าวตั้งเลย สุดจุดไปเลย สาวนอมกับแม่แหล่ได้ดำพี่น้อง อันนี้ค่ะ สองแม่ลูกพากันดำ ก็สิมีประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ภาพบ่ชัดเจนสั้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ น้องบีมก็ดื้อดื้อ น้องบีมมานำโดดลงเนาะ น้ำนาเลยพี่น้อง ดำแล้วประมาณ 4-5 มื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตลอดฮอดทิตย์ซ้ำ อันนั้นเขาจะไว้สามสี่ไฮ่ สามสี่มัดนะ สามกะปูกินพี่น้อง กะปูกับหอยกิน อันนี้สาวนอมดำกับแม่แหล่ ก็สิมีประมาณนี้ เฮาก็สิได้เที่ยวมาเบิ่งนาอยู่ตลอด เห็นกกข้าวงามแล้วแฮ่งสะออน มันติดแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ข้าว อันนี้พ่อน้องบีมดำ เพิ่นดำจากข้างๆ กับพ่อน้องบีม มันปักบ่อยากอยู่ สาวนอมบุกเบิกใหม่นาไฮ่นี่ มันจะเจ็บมือพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็เมือแล้วพี่น้อง บัดนี้ หลังจากไปสามนามา มื้อนี้ก็หนทางเมือนา ก็แบบนี้แหละพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องเบิ่งไฮ่เบิ่งนา กลับเข้าสู่บ่อนเดิมๆ คือการขายเครื่อง
ขายพวก
ภาพสั่นขนาด ฮอดแล้ว ทางเมือเฮือนเฮา
เอาเบิ่งงัวก่อน
เบอร์ เบอร์ พาเบิ่งให้พี่สัง
งัว งัว งัวนี่ งัวนี่ นี่
โอ้ คือเสียงงัวตาย เมือแล้ว ขายเครื่องวนไปจ้า บ่ ปลาทูดิบโล 40 แล้วแม่โจม เอามาขายบ่ได้
เอาขนม 1,100 ได้
เอาเลย เอาเลย
อันนี้แต๊เท่าไหร่
17,000 แม่ขายแม่โจมนะ อัดคลิปให้ป้าลุงเบิ่ง ลูกค้าถ้าเอาเงินทอนพี่น้อง ได้ขายดีอยู่ได้ มันอยากเบิดแล้ว เครื่องสาวนอมรีวิวมื้อเช้านี้อยากเบิดเลยด้า พี่น้อง เครื่องรีวิวมื้อเช้านี้อยากเบิดเลยด้า ยังน้อยเดียวหนึ่งได้นี่ เท่านี้แหละ นี่ปิ้งไก่ก็เบิดแล้ว นี่ปิ้งมื้อเช้านี่ ขนมนี่ก็ยังอันเนื้อละอันเบิดแล้ว ปลาทูเฮานี่นะ ตาแซ่บแท้ตาแซ่บว่าพี่น้อง ปลาทูแซ่บแท้แซ่บว่า ของแม่โจมา ใส่กับเหล้านำบ่ 26,000 26 รวมหมด
เอาแล้วนะเรา
นี่ลูก
45 ไปตู้
เธอบ่ซื้อซี้นนะท่าน พอดำค่าอยู่นี่ ยันอยู่ เขาค่าอยู่ เขาว่าเย็นนี้อีแป๊ดเว้า ลูกค้ามาเรื่อยๆ พี่น้อง ลูกค้ามาแล้ว ตัก ตัก เขาสิบอกราคา อีแม่นะ มาเด้อ ใผจะกินต้มมะกรณีแซ่บๆ หลังจากปิดฮ้านมา ต้มมะกรณีใส่ขาเป็ดเด้อ มาเด้อ แซ่บตายเอาเรื่อง หลังจากขายเครื่องแล้วก็อาบน้ำพี่น้อง ทาครีม นอนบัดนี้ เมื่อยพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นตื่นแต่ดึก ตื่นแต่ตี 4 ไปตลาด ตลาดเช้าไปขายของจ้า ไปเอาของมาขาย <laughs> บ่แม่นไปขายของ <laughs> เอาของอยู่ตลาดมาขายจ้า ตื่นแต่ตี 4 พุ้นละจ้า มื้ออื่นสาวนอม ให้แม่เล่เปิดฮ้านท่า แม่เล่เปิดฮ้านท่าทุกมื้อ ถ้าสาวนอมไปเอาของมาขายตอนเช้า ขายให้คนดำนาพี่น้อง พอได้ขาย เมื่อยพี่น้องเอ้ย หน้าก็ทาครีม หาก็เริ่มทาครีมได้ 3 มื้อ สิว เพราะว่าได้สิวยุบเป็นแป้ว ฮ้อน <laughs> เหื่อ เมื่อยพี่น้องเอ้ย หาเงินหาคำเนาะพี่น้อง เพื่อสิได้เงินได้คำก็บ่แม่นง่าย ได้ขายของก็ดีอยู่มีพี่น้องวันนี้ค่ะ ก็บ่ได้นับเงินให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ก็บ่ได้นับให้ป้าลุงเบิ่ง มื้อหน้าวันหลังซะก่อนจะนับเงินให้ป้าลุงเบิ่งว่าได้จัก 10 จัก 20 เมื่อยมื้อนี้ แล้วก็สาวนอมก็ไปดำนามา ก็กับพ่อน้องบีมาแหละ แล้วก็ขายของนำมื้อนี้ค่ะ ก็ใส่พ่อแม่เบิ่งตอนแลงว่าได้ขายดีส่ำใด แล้วก็สิรีวิวเครื่องว่ายังน้อยคือยังหลายอะนะ ตัวที่เราซื้อมาเมื่อเช้านี้ แต่พรุ่งนี้เช้าตี 4 สาวนอมก็ไปซื้อของมาอีก พี่น้องเอ้ย ฮักป้าลุงเด้อ คิดฮอดป้าลุงคู่คู่สู่คนเด้อ อย่าเบื่อสาวนอมเด้อ ฝากติดตามภาพทรงซองสาวนอมพาแซ่บแม่เด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ฮักแพงกันคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ติดตามช่องสาวนอมนี่เด้อจ้า มาบัดนี้สาวนอมกะสิได้ลาป้าลุงไปก่อนเด้อจ้าฮ้อนบัดนี้ <laughs> อาบน้ำแล้วปัดเหงื่อออกฮ้อนพี่น้อง คนมักฮ้อนคนอ้วน สำหรับคลิปนี้สาวนอมก็ขอลากันเด้อจ้า บ๊ายบาย สบายดี ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า